สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ มาเด้อจ้า มากินก๋วยเตี๋ยวจ้า กินแลง บ่งามดอกเด้อ วันนี้ทั้งวัน วันนี้ไม่สวยทั้งวันนะคะ วันนี้บ่งาม วันนี้ไม่สบายจ้า ก็มากินอะไรร้อนๆ จะได้มีแฮง ทำก๋วยเตี๋ยวกินจ้า ก๋วยเตี๋ยวจ้า น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวไทยเด้อนี่ ใส่น้ำซุปของก๋วยเตี๋ยวไทยจ้ะ ไม่มีลูกชิ้น ไม่มีผักอะไรใส่หรอก เพราะว่าไม่สบาย ไม่ได้ไปตลาดจ้ะ กินแต่เส้นอย่างเดียว ชิมเบิ่งก่อน โอ้ย อร่อยแล้ว มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกันจ้ะพี่น้องมา กินแลงจ้ะ อาบน้ำแล้ว วันนี้ค่อยรู้สึก ตื่นเช้ามารู้สึกไม่ค่อยสบายเด้อจ้ะ รู้สึกว่ามันจะหนาว หนาวแล้วก็สั่นๆ แล้วก็มันจะปวดหัว แล้วก็จะเวียนหัว แล้วก็มันจะคลื่นไส้ อาการไม่ค่อยจะดีจ้ะ ทำก๋วยเตี๋ยวกินเด้อจ้ะ ทำกินร้อนๆ เผื่อมันจะดีขึ้น มาเด้อจ้า มากินนำกัน 今日咧，大家好啊！今日啊，朝頭早起咗身之後咧，就唔舒服㗎啊！有啲覺得凍啦，同埋震嘅，個人係震，個人係震嘅啊，有啲凍，無啦啦凍嘅啊，唔知點解㗎啊！同埋有啲頭痛頭暈，同埋有啲想嘔，所以就冇化妝啊，大家啊！今日嚟食嗰啲泰國粉麵。วันนี้บ่สำบายจ้า ก็เลยไม่ได้แต่งหน้าเด้อ <laughs> ไม่รู้จะทำกับข้าวไหวหรือเปล่า คิดว่าไหวนะ เดี๋ยวกินเสร็จจะไปพักผ่อนสักพักหนึ่งก่อน ถึงเวลากับข้าวแล้วค่อยมาทำจ้ะ เพราะว่าที่บ้านกินข้าวดึก 我屋企食啊好夜㗎吓，9點半食飯，有時10點10點先食飯㗎，有時。ที่บ้านก็จะกินกับข้าวดึกนะ กินข้าวเนี่ย กินข้าวดึก กินข้าว 3 ทุ่มครึ่ง ถ้ามีอะไรแบบว่าพิเศษ มีอะไรต้องซื้อต้องอะไรไง ถ้ามีแบบว่าผัวแบบว่ามาช้าหน่อยก็กินข้าว4 ทุ่ม กินข้าวเย็นนะ4 ทุ่ม ดึกแล้วจ้ะคนก็นอนกันมาหมดแล้ว ลูกสาวก็กลับดึก ลูกสาวบางทีกลับเที่ยงคืนบางทีกลับตี 2มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกันจ้ะแซ่บอยู่เด้อล่ะ ถึงไม่ใส่ลูกชิ้นไม่ใส่ผักมันก็แซ่บจ้ะเพราะว่าใส่น้ำซุปอ่านผงก๋วยเตี๋ยวไทยไป ใส่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือเดี๋ยวกะว่าจะทำก๋วยจั๊บกินซะหน่อยจะกินก๋วยจั๊บ食啲粉麵啊，或者會有氣力啲啊。食完之後咧，就要唞一唞一陣先啊。咁啊，夠鐘煮飯先至會起身嚟煮飯噶啦。พอดีมีเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่หน่อยนึง กินจากอาทิตย์ที่แล้วมันยังอยู่ เลยมาลวกก๋วยเตี๋ยวกิน อยู่เมืองไทยนะจะกินก๋วยเตี๋ยววันละชาม <laughs> จะกินวันละชามละทุกวันแล้วทุกวันจะกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนะทุกวันทุกวันไม่เคยขาดเมื่อก่อนนะสมัยก่อนนะกินได้กินดีนะก๋วยเตี๋ยวนะกินไม่เบื่อนะกินวันละชามกินไม่เบื่อ เมืองไทยบ้านเราอะกับข้าวอาหาร บ่อึดบ่อยากพี่น้องอยากกินอะไรก็มีหมด ไม่เหมือนเมืองนอกเนาะ <laughs> อยากกินอันแนวที่มันบ่มีก็มันก็บ่มี ปีนี้ไม่ได้กินผักสะเดาเลยจ้ะปีเนี้ย ผักสะเดาไม่ได้กิน ผักหวานก็ไม่ได้กินมาหลายปีแล้วผักหวาน นึกอยากจะกินอัน แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนะ นึกอยาก ผู้ใดได้กินก็ คิดถึงข่อยแน่เด้อกินแทนข่อยแน่เด้อกินเปลือกข่อยนำ โอ้ย ตอนนี้6 โมงกว่าแล้วเด้อ <laughs> กินยาไปเม็ดหนึ่งก็ยังชั่วหน่อย 今朝唔知點解啊，起咗身之後冇幾耐咧，就成身都震晒啊！佢有啲凍，有啲冷，有啲震晒。佢唔係普通嗰啲凍嘅啊，唔知點解啊，有啲覺得暈暈地咁樣嘅。
無啦啦就凍嘅，個成身都好凍好凍，唔係普通凍啊！手成身都震晒，同埋有啲頭暈、頭痛，有啲想嘔。อยู่คนเดียวนะ ลูกกับผัวก็ไปทำงาน บางทีเวลาเราไม่สบายเงี้ย เราก็อยู่คนเดียว แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไปจ้ะ ประตูหน้าบ้านเนี่ยจะไม่ล็อก เวลาอยู่คนเดียวอะ จะปิดแต่ว่าประตูไม้ ปิดประตูไม้ไว้ ประตูหน้าบ้าน ประตูเหล็กอะ จะไม่ล็อก ถ้าเกิดเผื่อเราเป็นอะไรไปอะ เผื่อเราล้มไปไง เราไม่สบายจัดๆ เนี่ย เราจะได้เรียกให้คนมาช่วย ไม่งั้นก็โทรศัพท์ให้รถโรงพยาบาลมารับเรา เกือบไม่ไหวเมื่อเช้าเนี่ย กินก่อนจะได้มีแรงจ้ะ มีแรงพักผ่อนสักพักนึงก่อน กินให้เหงื่อมันออก กินเผ็ดๆ เปรี้ยวๆ ให้เผ็ดๆ เปรี้ยวๆ ให้เหงื่อมันออกก่อน มันก็อาจจะค่อยยังชั่วนะ กินแล้วมีแฮง เหงื่อออกแล้วจ้ะ เหงื่อออกแล้วทีนี้จะได้ไม่ปวดหัว จะได้ไม่เวียนหัว ลมมันเข้าหูด้วยล่ะเมื่อเช้าเนี่ย จ้า กินแค่นี้ละจ้า ไปก่อนเด้อ 食飽啦，走啦。
เอาไว้โอกาสหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า